สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และท่านผู้รับฟังทั้งหลาย วันนี้มีโอกาสมาพบกับบรรดาท่านผู้รับฟัง ในเรื่องของพระพุทธศาสนาช่วยคนในวันที่แล้วได้พูดถึงเรื่องมือไวมาทั้งสองตอน แต่ก็เลยยังไม่อยากจะจบ เพราะเรื่องของมือไวนี่เป็นโทษมาก แก่บรรดาปวงชนทั้งหลาย คำว่ามือไวก็หมายถึงว่าชอบฉกชิงเอาทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นสมบัติของตน โดยใช้เล่ห์เหลี่ยมคดโกงและบริการต่างๆ ของราคาถูก พยายามเสริมราคาให้แพงเกินพอดีแล้วก็สิ่ง เหตุบางประการที่จะต้องเสียน้อยก็พยายามให้เสียมาก มีหลายเรื่องด้วยกัน ในประเภทนี้ถือว่าเป็นเรื่องของมือไวเหมือนกัน ผู้พูดเองก็ถูกเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ เข้ามาแล้วแต่ว่าที่มาพูดนี้ไม่ได้หมายความว่าจะเอาตัวเข้ามา เป็นเครื่องอ้างหรือว่าจะมาฟ้องร้องแก่บรรดาประชาชน เรื่องของถูกกลายเป็นของแพง ของคนจะได้เร็วกลายเป็นได้ช้าเป็นการประวิงเวลา จะขอปรารภถึงหน่วยงานหน่วยหนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. 2513 ปีนั้น อยากต้องการจะเอาไฟฟ้าเข้ามาใช้ในสถานที่ความจริงเป็นส่วนสาธารณะ ทำหนังสือขอไปตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์ แล้วข่าวก็บอกว่า ระบบไฟฟ้าจะลงมาได้เดือนมีนา พอถึงเดือนมีนาไปถามเข้าก็บอกว่าหม้อแปลงจะลงได้เดือนเมษา ถึงเดือนเมษาก็ไปถามอีกบอกจะได้ลงได้เดือนพฤษภา ถึงเดือนพฤษภาไปถามอีกก็บอกว่าจะลงได้เดือนมิถุนา ไปไปมามาต้องไปหาท่านผู้ใหญ่บางท่าน ในหน่วยงานนั้น กระแสไฟก็เลยเร่งรัดแบบประเภทเร่งรัด เอามาลงได้เดือนกรกฎาคม นี่การประวิงเวลาแบบนี้ถ้าเป็นพ่อค้าธรรมดา แต่ว่ากระแสไฟฟ้านั้นจะเป็นของหลวงและไม่ใช่ของหลวงผู้พูดไม่ทราบ ทราบแต่เพียงว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานงานหนึ่งอาจจะเป็นบริษัทเอกชนหรือว่าของ รัฐวิสาหกิจอะไรก็ไม่ทราบ แต่ประเด็นว่ามีเจ้าหน้าที่เขามาติดต่อแล้วก็ไปติดต่อถึงสถานที่หลายจุด เป็นขั้นเป็นตอนหลายรายการ การประวิงเวลาแบบนี้ถ้าเราจะดูกันไป ก็ต้องถือว่าเป็นประเภทมือไวเหมือนกัน หรือว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลาย ที่ทำงานประเภทนั้นเอาเงินเดือนเอาเบี้ยเลี้ยง และผลงานคือหมายความว่ากระแสไฟฟ้าถ้าจ่ายได้ไป จ่ายไปได้ หน่วยงานนั้นๆหรือว่าเจ้าของก็จะมีสิทธิ์ได้ค่ากระแสไฟฟ้า เอามาบริการงานอย่างอื่น หรือว่าเอามาเป็นเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงของลูกจ้างทั้งหลาย แต่ถ้าว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายเหล่านั้นมาประวิงเวลาเสียเป็นเดือน ผลที่จะพึงได้รับกับนายจ้าง ก็เลยไม่ได้ เพราะฉะนั้นว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นประเภทมือไวเหมือนกัน คือทำลายผลประโยชน์ของนายจ้างที่จะพึงได้ รวมความว่ายื้อแย่งผลประโยชน์ที่นายจ้างจะพึงได้แต่ความจริงประโยชน์ที่นายจ้างจะพึงได้ก็เป็นผลประโยชน์ที่ลูกจ้างจะพึงได้นั่นเอง และก็บรรดาลูกจ้างทั้งหลายเหล่านั้นที่ประวิงเวลา พอถึงปีก็หาโอกาสขอขึ้นเงินเดือนกัน ที่พูดมานี้ไม่ได้พูดถึงลูกจ้างทั่วไปนี่พูดเฉพาะจุดนั้น นี่ที่ทางพระพุทธศาสนาบอกว่าจงอย่าทำตนเป็นคนมือไว เฉพาะจุดที่กล่าวมานี้ถ้าหากว่าเขาจะพึงทำกันรวดเร็ว และประโยชน์มันจะเกิดขึ้นความเจริญจะเกิดขึ้นกับหน่วยงานนั้นๆหรือไม่ ท่านทั้งหลายลองพิจารณาดู แค่หม้อแปลงไฟฟ้าลูกเดียว ต้องใช้เวลาตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาและกรกฎา กรกฎานี่ถ้าหากว่าไม่เร่งรัดก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นเป็นปีพ.ศ. 2513แล้วมาเรื่องแรงงานก็เหมือนกัน หน่วยงานนั้นเอง ก็เขียนค่าแรงงานเสาสายไม้คอนและแรงงาน ค่าแรงงานจริงๆเขาเขียนมาคนละ40 บาทต่อหนึ่งวัน เวลาที่ทำงานจริงๆไปถามพวกลูกจ้างรายวันทั้งหลาย ว่าเขาจ้างพวกคุณมาคนละวันละเท่าไหร่ บรรดาลูกจ้างทั้งหลายบอกว่าเขาจ้างมาวันละ15 บาท คนที่ไปงานนิดบอกว่าเขาจ้างมาวันละ25 บาทสมัยนั้นก็พอใช้พอกิน แล้วก็ต้องมาคิดกันว่าไอ้เงิน40 บาทเนี่ย ถ้าใช้ไป15 บาทมันก็เหลือ25 บาท ถ้าใช้ไป25 บาทมันก็เหลือ15 บาท เงินที่เหลือนี่ไปไหน นี่เราต้องคิด ว่าเงินเหลือเนี่ยมันไปไหน ถ้าคงจะไม่ถึงนายงานหรือว่าเจ้าของ องค์การนั้นๆ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตีราคามาสูงแต่ว่าจ่ายต่ำ ถ้าบังเอิญจะถึงมือก็ถือว่าเป็นประเภทมือไวเหมือนกัน ใช้เล่ห์เหลี่ยมคดโกงเอากับบุคคลผู้จะ ทำผลประโยชน์ให้แก่ตน โดยการใช้กระแสไฟฟ้าตนเองได้ประโยชน์ เก็บค่ากระแสไฟฟ้าได้ค่าอะไรต่อค่าอะไรกี่ปาถะ นี่เป็นจุดที่หนึ่ง และจุดที่สองต้องการจะใช้ไฟฟ้าเป็นสาธารณประโยชน์ ได้ให้เจ้าหน้าที่ ไปติดต่อ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เหมือนกัน เรื่องจะตกลงมาได้ก็เดือนกรกฎาคม ในทำนองเดียวกันซึ่งมันมีระยะทางไม่เท่าไรใช้ไฟฟ้าเป็นสาธารณะประมาณ10 ดวงเศษ ระยะทางก็ไม่เต็มครึ่งกิโลนัก ครั้นเมื่อเรื่องแจ้งมาก็บอกว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ที่ต้องให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนั้นไอ้หน่วยงานนี้มันหมายความว่าเป็นหน่วยงานของข้าราชการทั้งราชการเสมอไป เป็นเรื่องที่เจ้าของไฟฟ้าเขาแจ้งมาแต่ว่ามีคนมาแจ้งเจ้าหน้าที่มาแจ้งให้ทราบ บอกว่าทั้งค่าติดตั้ง และอุปกรณ์ต่างๆทั้งหมด ทางหน่วยงานนั้นช่วยแล้ว2 ใน 3แต่ว่าขอเงินให้ผู้พูดเองนี่แหละ ให้จ่ายไป 40,000 บาท พอฟังคำว่า 40,000 บาทก็ตกใจถามว่า 40,000 บาทนี่ช่วยแล้วหรือยัง หรือว่าจะให้ ทางผู้พูดเอง จ่ายเงิน1 ใน 3ของ 40,000 บาท ผู้มาแจ้งบอกว่า 40,000 บาทนี่เป็น1 ใน 3แต่เฉพาะอีก2 ใน 3นั้นหน่วยงานนั้นออกให้ ความจริงกว่าจะตกมานี่ก็ให้ช่างไฟฟ้าคำนวณราคาแล้ว มีคนเขามารับทำบอกว่าถ้าใช้เป็นสายทองแดง ก็จะต้องใช้เงินประมาณไม่เกิน 20,000 บาท ไม่ถึงดี เป็นว่า 20,000 บาทใช้ได้แน่นอน ถ้าหากว่าใช้สาย โครเมียม ก็จะตกราคาอยู่ประมาณ 10,000 บาทเศษๆนี่เป็นราคาเต็ม ที่คณะช่างไฟฟ้าเข้ามารับ แต่ว่าถ้าว่าจะติดตั้งจริงๆแล้วก็เขาชดจ่ายให้เขารับเท่านั้น เป็นงานเหมากัน แต่ว่าเจ้าขององค์การไฟฟ้ามาบอกว่า เขาช่วยแล้ว2 ใน 3ทางผู้พูดจ่าย1 ใน 3แต่ต้องจ่ายถึง 40,000 บาทนี่ก็ตกใจ นี่ก็ลองคิดดูประเภทนี้เป็นประเภทมือไวหรือเปล่า ก็ถือว่าต้องเป็นประเภทมือไว มือไวตอนไหนก็โกงเงิน ของบุคคลผู้จะติดตั้งขอติดตั้ง อัตราจริงๆนะมัน10,000 บาทเศษๆและไม่เกิน 20,000 บาทตามที่ช่างไฟฟ้าเขามารับเหมาว่าทำได้ แต่ฝ่ายนั้นบอกว่าช่วยไปแล้วถ้าช่วยจริงๆเขาก็ต้องช่วยถึง 80,000 บาท เพราะ2 ใน 3แล้วผู้พูดเองจะต้องจ่ายเงินไปอีก 40,000 บาท รวมแล้วเขาตีราคามา 120,000 บาทซึ่งราคาจริงมันไม่ถึง 20,000 บาท ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำช่วยโลกบอกจงอย่ามือไวประเภทนี้ แต่การมือไวประเภทนี้มีขึ้นจะทำให้โลกไม่เจริญ โลกจะเต็มไปด้วยความปั่นป่วน จะมีความแตกร้าวซึ่งกันและกันในที่สุดก็ไม่เอา เพราะว่ารู้ว่าเขามือไวแบบนี้ก็เลยไม่เอา ก็ถือว่าไฟฟ้าเป็นสาธารณะไม่ได้ใช้เป็นส่วนตัว ความจริงจะช่วยกันดีกว่า ที่จะมาคิดเอากำไรกันเกินควร เอากำไรอย่างเดียวก็พอทำเนาแถมเอาบุญคุณเสียด้วย นี่ประเภทมือไว ที่ท่านบอกว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกนะความจริงพระพุทธศาสนาช่วยแล้ว ช่วยแล้วแต่คนที่รับความช่วยเหลือไม่มี แต่องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่าท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสันโดษ คำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่แปลว่าขี้เกียจ สันโดษนี่แปลว่ายินดีแต่เฉพาะของที่เราหามันได้โดยชอบธรรม ท่านทั้งหลายที่กล่าวถึงก็มีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยง นายจ้างจ้างแล้ว แต่ทำไมจะต้องมาขึ้นราคากันขนาดนี้ราคาประมาณเอาละคิดอย่างแพงที่สุด 20,000 บาท แต่ตีราคามาจริงๆมัน 120,000 บาท เห็นไหมบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ประเภทมือไวทำลายเศรษฐกิจของชาติขนาดไหน เป็นอันว่าผู้ที่ได้เงินเดือนทั้งหลายเหล่านั้น เขาได้เงินเดือนไปจากนายจ้างแล้ว และผลที่สุดเขาก็มาหากำไรเป็นพิเศษ ผลที่จะได้กับนายจ้างก็คือรายได้ส่วนนั้นไม่มีโอกาสจะได้ เพราะว่าผู้ซื้อเห็นว่าแพงเกินไปเขาก็ไม่ซื้อ ในอย่างนี้ถ้าจะหาว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกได้ยังไง ความจริงพระพุทธศาสนาช่วยโลกไปจงอย่าคดอย่าโกงกันอย่ายื้อแย่งกันในประเภทมือไว อย่าทำลายผลประโยชน์ของคนอื่นช่วยกันเกื้อกูลประโยชน์ของแต่ละฝ่าย ต่างคนต่างก็จะมีความสุข นี่พระพุทธศาสนาช่วยแต่ยังไม่ช่วย มาอีกคราวหนึ่งผู้พูดเองเหมือนกันสร้างโรงพยาบาล ความจริงการสร้างโรงพยาบาลนี่สร้างด้วยทุนส่วนตัวของประชาชน หมายถึงว่าผู้พูดนี่บอกบุญกับบรรดา ท่านทั้งหลายที่มีศรัทธา สร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ทางรัฐบาลทราบ เมื่อสร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วราคาหรือถ้าจะถามถึงราคา ราคาหน่วยงานทางราชการส่วนท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาบอกว่า ราคาที่ท่านสร้างนี้ขอได้โปรดจะบอกให้ใครทราบถ้าไม่บอกหมายความว่าจะโฆษณาไป เพราะว่าราคาทางราชการสร้างจริงๆราคานี้มันไม่ได้ และเรื่องนี้ก็ไม่โทษราชการเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดา การประมูลต้องเสียอะไรต่ออะไรหลายอย่าง ผู้พูดที่พูดแล้วก็สร้างเอง ชักชวนบรรดาประชาชนทั้งหลายที่มีศรัทธามาร่วมกัน สร้างใช้เงินไปทั้งหมดและพื้นที่ด้วยประมาณ 3,400,000 บาท 3,400,000 บาทนี่เรามีอาคารกันเยอะแยะมีกำแพงมากคิดราคาจริงๆกับราคาประมูล ก็จะอยู่ประมาณ 60% ความจริงราคาประมูลนี่โทษเขาไม่ได้เพราะว่าถ้าประมูลทำสัญญาลงไป การตีราคาค่าของก็ต้องเผื่อของขึ้นไปด้วยเผื่อการทำงานไม่เสร็จค่าแรงงานจะเกินตัวหมายถึงว่าลูกจ้างจะขึ้นราคา และค่าภาษีก่อนอะไรต่ออะไรจิปาถะนี่เป็นเรื่องจำเป็น ที่ผู้พูดทำก็ทำกันเอง ใช้แรงงานกันเองใช้คนผู้รับจ้าง ภายในเขต ก็เป็นว่าค่าจ้างก็ไม่เต็มอัตรา เมื่อค่าวัตถุก่อสร้างก็สามารถจะซื้อได้ในปัจจุบันถึงว่าราคาจะถูกจะแพงยังไงก็ทราบแล้วก็สามารถจะเลือกของได้ตามอัธยาศัย แต่ที่สร้างนี่ก็รู้สึกว่าแพงมากอยู่แล้ว เพราะว่าเลือกของดี แต่ว่าถ้าจะไปเทียบกับงานประมูลมันก็น้อยกว่ากันมากอันนี้ขอบรรดาท่านผู้ฟัง ฟังแล้วก็อย่าไปโทษหน่วยราชการที่ประมูลเพราะว่าระเบียบการประมูลต้องเสียอะไรตั้งหลายอย่าง ก่อนจะเปิดซองต้องซื้อแบบเพื่อการเปิดซองต้องมีเงินประกัน แล้วก็ต้องมีอะไรต่ออะไรที่เยอะแยะ <coughs> ผู้ประมูลก็ต้องตีราคาค่าของเผื่อไว้ว่าของจะขึ้นตีราคาค่าแรงงานเผื่อไว้ว่างานจะไม่ทันจะได้เร่งรัดงานทั้งกลางคืนด้วย และก็ทุกอย่างมันเป็นการคาดคะเนแต่ทั้งการคาดคะเนเผื่อไว้อย่างนั้นบางทีผู้ประมูลยังขาดทุนก็มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเท่าที่ทราบ นี่ว่าคณะของผู้พูดนี่มี ผู้รับการประมูลที่เป็นพวกพ้องกันมีอยู่มาก ยังรู้พฤติการความเป็นจริงอันนี้ไม่โทษท่านผู้ฟังฟังและอย่าโทษหน่วยราชการ ว่าสร้างของแพงเพราะว่าระเบียบทำอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ทำไว้ดีไม่ดี การก่อสร้างจะไม่ถูกแบบไม่ถูกแผนวัตถุก่อสร้างจะไม่ครบถ้วนจะเป็นอันตราย อย่างที่เคยเห็นตึกสร้างเสร็จร้าวสร้างเสร็จทรุดสร้างเสร็จพัง อย่างนี้มีมาก <coughs> นั่นเพราะทำไม่ถูกแบบไม่ถูกแผน นี่มาสร้างโรงพยาบาลเสร็จ หน่วยสาธารณสุข มีท่านอธิบดี กรมสาธารณสุขรองอธิบดีเป็นต้น แจ้งให้ท่านทราบเมื่อท่านทราบแล้วก็รีบจัดการให้แพทย์มาอยู่ให้พยาบาลมาอยู่ ทั้งที่งบประมาณยังไม่ถึงคือมาอยู่วันที่1 เมษายน 2520 นี่เอง ในเวลานี้ถือว่ายังไม่ผ่านงบประมาณแต่ท่านกรุณาจัดส่งให้รวดเร็วที่สุด งานนี้ถือว่าเป็นงานที่มีความดีเป็นกรณีพิเศษ <coughs> สำหรับหน่วยงานของกรมสาธารณสุขนี่ต้องขอเทิดทูนความดีของท่าน ความจริงผู้พูดนั้นคาดไม่ถึง คาดไม่ถึงว่าจะได้แพทย์ได้พยาบาลมาอยู่ได้ยังไง เพราะมันไม่ผ่านงบประมาณเวลาจะสร้างก็ไม่ได้แจ้งให้ทางราชการทราบ เพราะว่าอยู่ในเขตใกล้โรงพยาบาล แต่ถ้าว่าท่านอธิบดีกับท่านรองอธิบดี ก็มาวางหน่วยงานบอกว่าถ้าจะเป็นโรงพยาบาลมันก็ชิดกับโรงพยาบาล ของจังหวัดซึ่งไกลกันประมาณ 7-8 กิโล ทางที่ดีก็ควรจะเป็นศูนย์แม่และเด็กแล้วก็มีคลินิกรักษาโรคด้วยก็เหมือนโรงพยาบาลธรรมดา ผู้รักผู้พูดเองไม่ขัดข้องอะไรก็ได้ทุกอย่างถ้ามันจะเป็นประโยชน์กับประชาชน เมื่อตกลงกันแล้วท่านก็จัดส่งแพทย์มา อันดับแรกท่านแพทย์ใหญ่ประจำจังหวัด อุทัยธานี ส่งภรรยาของท่านซึ่งเป็นแพทย์ชั้นเอกมาควบคุมอยู่ก่อน แล้วต่อมาทางกรมสาธารณสุขก็ช่วยส่งนายแพทย์มาอยู่ประจำพร้อมทั้งพยาบาลและผดุงครรภ์ และผู้ช่วยพยาบาลเป็นนั้นว่าผลงานแม้จะเป็นชิ้นเล็กๆความจริงก็จะเล็กและใหญ่ก็ตาม มันก็ใหญ่กว่าเรื่องของไฟฟ้าที่พูดมาในการก่อน ใหญ่กว่ามาก แต่ว่างานพอเสร็จก็ส่งปุบปับยังคาดไม่ถึง ตอนนี้จะพูดกันไปถึงหน่วยราชการทางฝ่ายทหาร ก็มาทราบว่าห้องศัลยกรรมห้องสูจิกรรม ไม่มีเครื่องทำความเย็น เห็นว่า เวลาทำการคลอด คนผู้ถูกคลอดหรือเจ้าหน้าที่ก็จะร้อนจัด เวลาทำการผ่าตัด เครื่องไอ้ห้องผ่าตัดก็ต้องใช้ความเย็นห้องก็ร้อนจัดคนจะร้อนจัด หน่วยทางราชการทหารบางหน่วย ได้รวบรวมกำลังทรัพย์กันจัดเครื่อง ทำความเย็นส่งมา3 เครื่องคือแอร์เครื่องปรับอากาศ กับตู้เย็นอีก3 ตู้ แล้วก็ตู้สำหรับใส่เอกสารอีก2 ตู้ นี่ท่านเห็นข้างแค่ช่วยกันหมายความว่าไม่ได้โกงของท่านได้การส่งมาให้เป็นการทำบุญร่วมกัน เห็นจะเป็นการบอกบุญกันนั้นเรียอะไรกันยังไงก็ช่างเถอะเรียกว่าท่านทำด้วยความเต็มใจ มีต่อมาก่อนที่โรงพยาบาลจะเสร็จก็คิดว่ากระแสไฟฟ้าที่ให้ไป มันมีมิเตอร์เล็กเต็มทีไม่เหมาะกับการที่จะใช้พระโรงพยาบาลจริงๆทางกระทรวงทางกรมสาธารณสุข บอกว่าจะมาสร้างตึกอีกหนึ่งหลัง30 เตียง เป็นตึกสูจิกรรมโดยตรง และมีคนคลอดแล้วก็พักได้สบายมีทุกอย่างเสร็จ ก็เห็นว่ากระแสไฟฟ้าเพียงแค่20 แอมแปร์ที่ให้ไปไม่พอ จึงให้ทางแพทย์ใหญ่ ติดต่อโดยทางผู้พูดเองจัดเงินจากทางบรรดาประชาชนผู้มีศรัทธา ช่วยมาออกเงินขอมอบแปลงไปถ้าจะไม่พลาดก็คงจะเป็นเดือนกุมภา แต่กว่าจะมาถึงก็เหนื่อยเต็มที ครั้นมาถึงแล้วก็ปรากฏว่าแค่มิเตอร์จากหม้อแปลงลงมานี้ลงไม่ได้ หม้อแปลงเท่าที่พูดนี่หม้อแปลงปรากฏมาแล้วเดือนเศษ แต่ว่ามิเตอร์ที่จะต้องวัดไฟฟ้าเพื่อจ่ายเข้าใช้ในโรงพยาบาล ยังทำไม่ได้เลย ที่พูดนี่เป็นพูดวันที่24 สิงหาคม 2520 มีการประวิงเวลาแบบนี้เขาก็ถือว่ามือไวเหมือนกัน เป็นการทำลายผลประโยชน์ของหน่วยงานที่พึงได้ หน่วยงานไฟฟ้านี่ไม่ทราบว่าเป็นของใครจะเป็นของรัฐบาลจริงๆและเป็นรัฐวิสาหกิจหรือไม่เอกชนก็ไม่ทราบ ไม่ทราบว่าเป็นของใครทำไมถึงล่าช้าแบบนี้ ก็ต้องคิดเคยโทรศัพท์ไปถามเขา เมื่อเขาติดตั้งผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์ตั้งหม้อแปลงเสร็จ หม้อแปลงนี้ก็จ่ายไป 40,000 เศษเพียงแค่30 kVA ความจริงมันก็จะแพงจะถูกก็ไม่ว่าก็ขอให้งานมันเป็นไปตามรูปงานก็แล้วกัน หม้อแปลงจริงๆตามหนังสือของแพทย์ใหญ่ที่จ้างมาบอกว่าตั้งไปแล้วได้จ่ายไปแล้ว 42,291 บาท ก็น่าคิด ตั้งแต่จ่ายไปตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม 2520 แต่เมื่อแปลงจะมาจริงๆก็เดือนกรกฎาคม แล้วว่าเดือนกรกฎาคมมาตั้งแล้วนี่สิงหาคมจึงจะสิ้นอยู่แล้วมิเตอร์วัดระดับไฟฟ้ายังไม่มา โยกกันไปโยกกันมาเมื่อ2 อาทิตย์ผ่านไปถามเขาว่าทำไมจึงไม่มาติดตั้งมิเตอร์ เจ้าหน้าที่หน่วยงานไฟฟ้าเขาบอกว่าทำไมจึงไม่ติดต่อไป ความจริงเมื่อตั้งหม้อแปลงก็บอกแล้วบอกว่าทำมาให้ครบอะไรมันเท่าไรก็บอกมา ทางแพทย์ใหญ่ก็ไปติดต่อแต่เรื่องถ้าพูดกันตามส่วนเมื่อตั้งหม้อแปลงเสร็จถ้าว่าผู้ซื้อ หรือว่าผู้ขอ ไม่ทราบเหตุความจริงเจ้าหน้าที่ต้องแจ้งให้ทราบถ้าว่าบอกว่ามิเตอร์ที่จะติดเนี่ย ต้องทำหนังสือไปตามระเบียบอีกวาระหนึ่ง นี่แกก็นอนนิ่งที่2 อาทิตย์เศษ เมื่อทวงถามไปก็บอกว่าไม่ขอมานี่ ความจริงถ้าก็ไม่ต้องการมิเตอร์แล้วก็จะขอหม้อแปลงให้มันเสียเงินเสียทองทำไม นี่เมื่อทำหนังสือขอไปแล้วป่านนี้ก็ยังไม่ได้เลย ที่พูดนี่วันที่ 23 สิงหาคม 2520 งานประเภทนี้ท่านผู้ฟัง ก็เป็นประเภทมือไวเหมือนกันคือว่าทำลายเศรษฐกิจของชาติ องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถบอกว่าการประเภทนี้เป็นงานที่มันเสีย คือว่าไม่ได้เกิดประโยชน์มีแต่โทษทำลายผลรายได้ที่ยังได้เข้ามา แต่ถ้าว่าประโยชน์ส่วนตนผู้เป็นลูกจ้างเงินเดือนเงินดาวต้องการจะขึ้นถ้ามันขึ้นไม่ได้ก็บ่น ความจริงถ้าเขาจะบ่นก็ควรจะคิดถึงผลงาน ว่างานที่ทำแบบนั้นเมื่อนายจ้างไม่ได้ผลงานเข้ามาจะเอาเงินที่ไหนไปจ้าง สำหรับเรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลก ถ้าที่พูดมานี้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าจงอย่าคดอย่าโกงอย่าทำลายผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน บรรดาท่านทั้งหลายเห็นแล้วได้อย่างว่าพระพุทธศาสนาช่วยแต่ว่าคนที่รับความ ที่จะรับอาการช่วยเหลือทางพระพุทธศาสนามีน้อยเต็มที นี่เป็นจุดหนึ่งที่พระพุทธศาสนาช่วยคน และผู้พูดนี่ก็เป็นคนที่อยู่ในเขตของพระพุทธศาสนา ในเมื่อเป็นคนในเขตพระพุทธศาสนาก็ช่วยคนเป็นสาธารณประโยชน์มามากนับเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีมาแล้ว สำหรับวันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายหมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อไปขอท่านทั้งหลายต่อนนี้ไปก็จะขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี